ฮัลโหล สวัสดีครับกลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับโปรโมชั่นของ Olight ในเดือนตุลาคมนะครับ อันนี้พูดอย่างนี้เลยนะ ถ้าไม่พลาดก็น่าจะมาทุกเดือนนะครับสำหรับคนที่ติดตามแบรนด์ Olight อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับผมมากับไฟฉายค่อนข้างจะชอบนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณพันเดียวนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อะไรประมาณนี้ ชื่อรุ่นว่า Olight Swivel Swivel ก็แปลว่าหมุนนะเหมือน Swivel Chair ก็คือเก้าอี้หมุนอะไรเงี้ย ตัวนี้นะครับสเปคเขาบอกว่ากำลังไฟนะครับสูงสุดเนี่ยสาดได้ไกลถึง แปดสิบ เมตร output นะครับได้ถึง สี่ร้อย ลูเมน หน้าตาเป็นแบบนี้ มันพับได้นะ แต่นี่คือด้านหน้า อ่ามาดูสเปคคร่าวๆนะครับเขาจะมีอยู่ สอง โหมดนะ ก็คือตัว Floodlight กับตัว Flashlight ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับใช้ตัวไฟด้านหน้าตรงนี้ สูงสุดนะครับมีอยู่ สาม โหมดนะครับ มี High มี Mid มี Low นะครับ High อยู่ที่ สี่ร้อย ลูเมน Mid อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ลูเมน แล้วก็ Low อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูเมน ตัว สี่ร้อย ลูเมนเปิดได้ ห้า ชั่วโมงนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ลูเมนเปิดได้ เก้า ชั่วโมง แล้วก็ สิบสอง ลูเมนเปิดได้ เก้าสิบ ชั่วโมงเลยนะแสงนะครับ ยี่สิบห้า เมตร สิบห้า เมตร แล้วก็ ห้า เมตรนะไล่ๆไปนะครับ ส่วนตัว flashlight ก็คือตัวด้านหน้าของของมันเนี่ยจะมีไฟฉายเป็นดวงกลมๆด้วยนะครับเขาก็จะมีโหมด High กับโหมด Low นะครับ โหมด High ได้ สองร้อย ลูเมน แล้วก็โหมด Low ห้าสิบ ลูเมน ตัว สองร้อย ลูเมน เปิดได้ ห้า ชั่วโมงนะครับ ห้าสิบ ลูเมน เปิดได้ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็แสงนะครับพุ่งถึง แปดสิบ เมตรนะ ตัว High นะครับ แล้วก็ สามสิบห้า เมตรที่ตัว Low กันน้ำนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ แล้วก็กันกระแทก หนึ่ง เมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ส่วนเรื่องขนาดเดี๋ยวเราจับให้ดูแล้วกันนะ จะได้ไม่งงนะครับ เปิดมานะครับ คือผมอะรู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างมีประโยชน์สำหรับสำหรับผมสำหรับงานผมด้วย คือไม่เหมือนไอ้พวกไฟฉายที่ก่อนหน้านี้อันนั้นก็คือใช้ในงานแบบไฟฉายโดยตรงนะครับ แต่อันนี้ก็คือ option มันเยอะกว่า ในกล่องก็จะมีตัว สายนะครับ เป็นสายชาร์จให้นะครับ เป็น ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็น ยู เอส บี เอ แล้วก็มีคู่มือ เออรู้สึกตัวนี้นะครับ จะมีอยู่ประมาณ สี่ หรือ ห้า สีเลยนะ เนี่ยไอตัว Swivel เนี่ยนะครับ แต่ตัวนี้ที่ผมได้มาก็คือสีดำนะครับนี่ตัวนี้ก็เปิดไป ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของการการกระแทกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเป็นกระจกเนี่ย ไอตัวมันไม่เป็นไรหรอก กระจกอาจจะแตกได้ตอนกระแทกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นพลาสติกเกรดค่อนข้างดีอยู่ แต่ก็จะมีเรื่องของรอยขีดข่วนนะครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะทำให้ตัวมันเนี่ยนะอยู่ต่ำนิดนึงนะครับ เนี่ยตัวกรอบมันเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะกันรอยแทน ไปวางไปอะไรก็ระวังด้วย แต่เราใช้พวกนี้เราระวังอยู่แล้ว เพราะของมันก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ อ่ะ มาดูที่ตัวคำว่า swivel ของมันนะครับ ก็คือมันสามารถหมุนได้แบบนี้ สามารถหมุนได้แบบนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ลงมานี่อีกนะครับ ก็ไม่รู้มันกี่องศาแล้วก็ประมาณประมาณนี้นะครับ อ่ะตัว part นี้ของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเป็นพลาสติกนะครับ เป็นเหมือน เอ บี เอส นะครับ คุณภาพดีนะ เหนียวนะครับ ตรงนี้มีแม่เหล็กแรงสูงอยู่ สาม ตัว เพราะว่าตัวเนี้ยที่ผมชอบก็คือมันสามารถเอาไปติดกับอะไรที่เป็นเหล็กก็เอาไปติดได้เลย ซึ่งเหมาะกับงานผมมากนะครับ ตัวนี้นะสามารถเอาไปคล้องกับอะไรก็ได้นะสมมติว่าคุณไม่ได้ทำงานในในบ้านเลยอะไรเงี้ยคุณไป เดินป่าคุณไปตั้งแคมป์นะแล้วคุณอยากจะส่องไฟนะครับบางทีมันตั้งเนี่ยอาจจะไม่ถนัดหรือว่ามันให้แสงไม่ดีก็อาจจะไปแขวนอะไรไว้ให้มันส่องสว่างจากที่สูงอะไรเงี้ยอ่ะคุณอยู่ตรงใต้ต้นไม้ตรงนี้ก็เอาไปคล้องกับกิ่งไม้เล็กๆได้ก็สามารถคล้องแบบนี้ได้เนี่ยสอดเข้าไปกิ่งไม้ส่วนใหญ่บางทีเราจะเห็นมันหุบเข้าไปข้างในใช่ไหมซึ่งถ้าหุบเข้าไปข้างในปุ๊บมันจะเหลือพื้นที่ในการสอดกิ่งไม้เข้ามามันเล็กมาก นะครับเขาก็เลยเอาออกงี้มันจะสอดกิ่งใหญ่ๆได้นะครับนี่เข้ามาในนี้ก็ดูเป็นพลาสติกนะแต่มันก็จับดูเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันเป็นพลาสติกค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นล็อกให้นะครับไม่ได้แบบว่าอิสระนะข้อดีของมันก็คือนะครับมันก็จะไม่ย้วยแบบตามน้ำหนักของตัวมันนะอ่ะด้านนี้ก็จบไปนะมีแม่เหล็กมีตัวล็อกอะไรอย่างนี้นะครับด้านนี้ก็จะเป็นตัวไฟฉายแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะเป็นยางนิ่มๆเลยนะครับแล้วก็มีปุ่มซ่อนอยู่ข้างในเพราะว่ามันตัวมันกันน้ำนะครับมันก็เลยต้องมียางหุ้มอีกทีหนึ่งนี่แบบนี้ เห็นไหม เดี๋ยวค่อยมาดูเรื่องของไฟนะครับด้านนี้ก็จะเป็นตัวที่ชาร์จก็กันน้ำเหมือนกันเห็นไหมครับก็ปิดไว้ เนี่ยเปิดมาก็เป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟแสดงสถานะของแบตเตอรี่นะครับก็เดี๋ยวดูคู่มือเอานะครับถ้าใครซื้อไปเนี่ยตัวมันมีเท่านี้เองนะครับแต่ลักษณะการใช้งานของมันเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะนี้เนี่ยวางตั้งขนาดนี้ก็ได้ แต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ต้องติดกับแม่เหล็กแล้วนะต้องหาเหล็กหาอะไรมาติดนะครับเนี่ยผมมีแผ่นเหล็กอยู่นี่ติดเข้าไป ปาบ คุณจะปรับองศา ปรับได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัวนี่มันจะพลิกเลยนะเนี่ยจับได้เลยนะครับคือติดแน่นมากเนี่ยยกขึ้นมาเห็นไหม แข็งแรงนะเหล็กหนักมากนะครับเนี่ยอันนี้ยังยกได้ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ตายตัวนะครับอยู่ข้างในแต่ว่าไม่ต้องกลัวเรื่องของคุณภาพของแบตเตอรี่เนี่ย Olight เขาคุณภาพดีอยู่แล้วพันหนึ่งก็อยู่ได้มาสักปีสองปีเชื่อผมนะครับใช้แบบปกติ สวิตช์เปิดอยู่นี่นะครับผมจะเปิดก่อน นะครับแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับแล้วคุณค่อยกดเนี่ยมันจะเป็นการเปิดแล้วก็ปิดแต่ถ้าคุณเปิดปุ๊บนะครับแล้วคุณกดต่อเลยมันเป็นการปรับความแรง นะจะเป็นการปรับความแรงแบบนี้นะดูใหม่นะครับ เปิดปุ๊บแล้วผมกดอีกทีนึงมันจะแรงขึ้นกดอีกทีนึงมันจะเบาเบาสุดนะครับแล้วกดอีกทีจะเป็นการปิดก็คือเปิดมาปุ๊บมันจะเป็นค่ากลางหนึ่งร้อยหกสิบลูเมนกดอีกครั้งนึงจะเป็นสี่ร้อยลูเมนแล้วก็กดอีกครั้งนึงจะเป็นสิบสองลูเมนนะครับแล้วก็กดอีกครั้งนึงจะเป็นการปิดแต่ถ้าคุณเปิดปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็ทิ้งไว้นะเกินประมาณ สาม สี่ ห้า วิแล้วกดอีกทีก็จะเป็นการปิดไปเลยอันนี้ดีนะอ่าไม่ต้องมานั่งกดค้างเพื่อปิดเพราะบางทีอ่ะบางไฟฉายเขาจะตั้งเป็นกดหนึ่งครั้งเป็นการเปลี่ยนโหมดใช่ไหมครับแล้วกดค้างเป็นการปิดแต่นี่คือทิ้งระยะเฉยทีนี้เราจะเปลี่ยนมาตรงไฟฉายยังไงสมมติเราเปิดนี้อยู่เรากดค้างปึ๊บ จะเปลี่ยนเป็นไฟฉาย เห็นไหมครับนี่เปลี่ยนเป็นไฟฉาย กดหนึ่งครั้งปิดใช่ไหมครับ เปิด รี แล้วก็ปิด เพราะว่ามีแค่ High กับ Low นะเหมือนกันเลย ทีนี้พอเราเปลี่ยนโหมดจาก floodlight เป็น flashlight ปุ๊บสมมติเราปิดไปแล้วกดอีกครั้งหนึ่งมันก็มันเป็นไฟล่าสุดที่เราใช้ ทีนี้เราจะเปลี่ยนแล้วก็แค่กดค้าง นะจะใช้โหมดไหน มาใช้ตรงนี้เนี่ยก็กดค้างนะครับ ใช้งานง่ายมาก นี่คือ Olight Swivel ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทประมาณนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะนะถือว่าไม่แพงนะครับ แล้วก็ที่ผมบอกว่ามันเอามาใช้กับงานของผมได้ก็เพราะว่าเนี่ยตัวนี้แหละ ด้วยความที่มันอย่างนี้แหละนะครับ เพราะช่วงนี้ผมก็จะทำงานเชื่อมเยอะใช่ไหมครับ มันต้องทำกับโต๊ะเหล็ก เวลาเราเชื่อมงานเนี่ยเราต้องใส่หน้ากาก แล้วก็ไอ้หน้ากากเชื่อมเนี่ยมันจะ drop แสงลงไปเยอะมาก ก่อนที่เราจะเชื่อมเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเอ่อเอาหัวเชื่อมไปจ่อตรงใกล้จุดที่เราจะเชื่อมเนี่ย ยิ่งถ้าจุดนั้นเนี่ยมันเป็นแบบเออเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นมือผมไหมครับเนี่ยอย่างตรงเนี้ยมันจะมืดเห็นไหมทั้งทั้งที่แสงมันก็ลงปกตินะ แต่พอมันมีวัสดุเนี่ยสองอันมันประกบกันมันก็จะเกิดมุมมืดขึ้นมาเนี่ยสมมติเราต้องการจะเชื่อมตรงเนี้ยบางทีเราก็จะเจาะไอ้ตัวหัวเชื่อมไปไม่ค่อยจะถูก ผมบางทีผมก็ต้องหาไฟฉายหาอะไรมาวาง มันไม่ได้ถนัดทุกครั้ง แต่ตัวเนี้ยนะครับข้อดีของมันก็คือมันมีแม่เหล็ก ผมสามารถวางในจุดที่ผมต้องการได้แล้ว แล้วผมก็ส่องไปนะจะส่องตรงไหนจะหันยังไงทำได้หมดเลย นี่คือตัวที่ผมรู้สึกว่าจะเอามาใช้ประโยชน์ในงานของผมได้ด้วยนะครับแล้วก็เอาไปใช้ในงานนอกสถานที่ได้ด้วยนะครับทีนี้มันพูดถึงโปรของเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้แหละนะครับ ระหว่างที่ผมโม้ไปเรื่อยๆ หนึ่งในโปรของเดือนนี้ก็คือเจ้าตัว ไอ สาม อี อี โอ เอส ตัวนี้ ซึ่งเป็นสีพิเศษด้วย Zombie Green ดูลักษณะของตัวมันจะเหมือนแบบเลอะเลือดอะไรเงี้ยนะครับ ไอ สาม อี อี โอ เอส ก็เป็นไฟฉายพวงกุญแจยอดฮิตตัวหนึ่งของ Olight เลยนะครับ ผมมีอยู่สามสีแล้วนะครับ นี่คือสีที่สามที่ผมได้มาเราก็จะไม่บอกสเปคแล้วนะ แค่จะแกะให้ดูเฉยๆนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ระหว่างนี้ก็ดูโปรโมชั่นไปนะ เท่าที่ผมรู้มานะครับเขาบอกว่าจะแถมฟรีไปกับสินค้า Olight ที่คุณซื้อในช่วงโปรโมชั่นเดือนนี้แถมฟรีไปเลยนะ ยิ่งสีนี้ด้วยนะครับ Zombie Green นะครับโคตรสวยเลยตัวจริงอะ่ะ มันจะออกเหมือนกับทองทองหน่อยอะ่ะเนี่ยมันจะแบบเป็นประกายทองอะนะเห็นไหมสวยมากสวยมาก แล้วก็มีแบบเป็นเหมือนสีสาดลงไปเหมือนกับเป็นเลือดอะนะครับให้มันดูเหมือนแบบว่าหนังซอมบี้หนังสยดสยองหน่อยนะครับ สวยนะครับ สวยสวยสวยนะวิธีใช้ก็เปิด เปิดหัวมันขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เอาพลาสติกเนี่ยพลาสติกเล็กๆที่อยู่ข้างในออกมา แล้วก็ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือใช้กับถ่าน สาม เอ นั่นแหละถ่านที่คุณซื้อได้ตามเซเว่นเลยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตัวเล็กแค่นี้เก้าสิบลูเมนนะครับคือส่องทางได้พอสมควรเลยนะครับเนี่ยเดินใกล้ๆเนี่ยส่องได้สบายๆนะครับและนี่คือพวงกุญแจนะถือว่าโอเคมากๆนะครับเนี่ยเปิดปิดก็ง่ายๆนะบิดปุ๊บก็ติดละบิดให้สุดนะครับ เวลาจะปิดก็ บิดกลับนิดเดียวก็ปิดละ นี่คือแถมฟรีไปกับโปรโมชั่นเดือนนี้นะ ผมไม่รู้ว่าซื้อเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูที่โปรโมชั่นอีกทีแล้วก็ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาอ่ะสำหรับใครที่สนใจจะเข้าไปดูโปรโมชั่นเดือนนี้ของตัว Olight เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะใครที่ไปซื้อตัวอื่นที่มันไม่มีอยู่ในโปรของตัว Olight ในเดือนนี้เนี่ยนะครับ คุณสามารถใส่โค้ดนะของช่องผมเนี่ยใส่โค้ดคำว่า Channel นี่แหละนะฟุ่มเฟือย Channel ใส่เฉพาะคำว่า Channel ลงไปนะคุณสามารถลดได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์สำหรับตัวที่ไม่มีโปรโมชั่นในเดือนนี้ อย่าลืมนะถ้าคุณซื้อถึงยอด ผมไม่รู้ยอดเท่าไหร่ คุณก็สามารถได้รับเจ้าตัวนี้ฟรีนะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด ห้าร้อย ชิ้นเท่านั้นนะครับ ช้าหมดอดเลย โอเค ก็วันนี้ก็จบไปนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายแจ่ม ไปแล้วครับ